ไอ้เนี่ยไอ้มึงดันกูขึ้นหน่อย
ผมใช่ไหม
เออขึ้นดันขึ้น เอาขึ้น เฮ้ยแม็กหลบนะ แม็กหลบ โดนไหม โอ้โหนี่เหรอ ลัดข้ามถนน
อะไรอะไรตีตีตี
โอ้สุดยอดเลย
ทันไหมนี่
เจ็บ
เจ็ด มีประตูมาด้วยว่ะ
อย่าดื้อเลยเราอย่าดื้อ
มันต้องมีกระเช้ามา
แหว่งหัวโจก
ไอ้แหว่งนี่หว่านี่มันไอ้แหว่งนี่หว่าไอ้แหว่ง
ใช่ป่ะ
ที่ไอ้แหว่งตัวหัวหน้าไอ้นั่นไอ้โรงแรมเอเชียเนี่ยไอ้แหว่งโรงแรมเอเชียนี่หว่าเนี่ย
อุ้ยหัว
หัวมันแหว่งขึ้นในเรื่องแหว่งใช่ไหม
มีแหว่งมีจกกับจกเขาเข้าแล้วค่ะเหลือ
จกเข้าแล้ว
ไอ้แหว่งนี่หัวหน้าแก๊งไอ้